อ่าครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับเกม Line Ranger นะครับวันนี้ผมจะมา ตามล่าบอสมืดนะครับที่มัน เข้ามาใหม่นะฮะ คือตอนนี้ผมว่าจะกลับไปโคลาโบนะแต่ว่า บอสมืดแม่งมาทุกคนโอ้โหแล้วบอสมืดมาเนี่ยผมก็ต้องเอาดิแล้วตอนนี้มันก็ดีอยู่นะตัวการบินตัวนี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ดีอยู่ใช้งานได้ดีอยู่ ตัวอื่นนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับคือมันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะตัวนี้ เราเอาดีไหมวะเราหยอดสัก เจ็ดสิบตัวดีกว่าทุกคนมา เผื่อได้นะโอเค มา ไป โอ้โหได้บอส เฮ้ยได้บอสตัวนี้เหรอ เออเหรียญมันได้อยู่นะเนี่ยมันออกอยู่นะ ไปทุกคน ก็ค่อยๆเปิดไปนะครับเพราะว่าผมก็มีตั๋วแค่นี้นะแล้วก็รูบี้เก็บไว้เปิดเกียร์นะโห เราเปิดแล้วออกดีกว่านะ ใจเย็นนะครับเปิดใจเย็นๆ ผมว่าจะเก็บห้าร้อยตั๋วไปเปิดโคลาโบไม่ไม่น่าไหวว่ะ เออ ไม่น่าไม่น่าถึงละ ต้องมาลงที่บอสมืดแล้วว่าบอสมืดมันเก่ง <laughs> โอ้โหแล้วมันเอามามาขายอย่างงี้ผมคิดหนักเลย ออกยากแน่เลยทุกคนผมว่า มา อยากได้อะก็คนอยากได้ โอ้โหมิโกะมิกะ เสียโดนไปแล้วนะครับ ใจเย็นๆนะคน ผมจะพยายามไม่ร้อนรนแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็จะเก็บไว้เปิดคอลโบด้วยนะครับ ไปจัดไปอีก ขอบอสผู้กันกูพอเลย เออ ไม่เอาบอสมืดแล้ว ขอตัวกันบินใหม่นะไม่มีตัวกันบินนะไอดีนี้ โอ้ my god Apple โอเคนะ เราเหมาแม่งเลยไหมแล้วเอารูบี้จัดอีกกี่บี้วะ เออกี่บี้วะเนี่ย อีกสามรอบอ่ะได้การันตีบอส <laughs> เออใช่ปาวแสงโศก ว้าวไม่มีเลยจ้าไม่มีวี่แวว โอเค ไป จัดไปครับทุกคน สามร้อยก็สามร้อยนะเดี๋ยวสามร้อยผมก็พอนะผมไม่ตามละ เพราะว่าไม่เก็บไม่ตั๋วเก็บยากอะช่วงนี้โอ้โห เปิดเกียร์ไหม <laughs> โรวี่เราจะห้าพันแล้วนะ คน เปิดเกียร์ดีไหมเนี่ย ไปครับทุกคน โอ้ย ชื่ออย่างยาว อ่ะ ไม่อยากโดนเลยอ่ะ ทุกคน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าครบรอบ สิบสอง ปีมันจะมีบอสมืดมาให้เปิดไหมนะ น่าจะมีนะ มีบอสมืดมาให้ลุ้นนะครับ เหมือนกับตอนที่บาวล็อกมาตอนสิบปีนะ โอ้โห เจ็บจี๊ดนะ มา อีกสักห้าตัวเราเก็บยี่สิบตัวไว้เปิดนะ เออ อยากได้อะตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่มา โอเค พอนะ พอแล้ว เอาให้อีกห้าตัวแล้วกัน โอ้ ไม่เก็บเอาไว้เปิดดีวะ ขี้โง่อีกแล้ว เอ้ย โง่อีก เก็บไว้เปิดกบนะเนี่ย น่าจะคุ้มกว่า ไม่น่าแลกตัววะ อ่ะ เดี๋ยวผม พอแล้วกันนะครับ อ่ะ ลองดูไหม ผมจะเอากล่องกบแล้วเอาลุ้นกบสักกบหนึ่ง กบไหนก็ได้นะ สักกี่ทีดีวะ ไม่รู้อะ กดไปก่อน อ่ะ ไป โอ้ ไปกดกดไปยาวๆนะครับ เราไม่ได้แล้วแหละนะ โอ้โห เกลือจ้าด โอ้โห รีอา รีอามาไง โอ้โห อือหือ ไม่มีแม้แต่เงานะทุกคน บอกเลยไม่มีแม้แต่เงา โอ้โห อีนี่อีกแล้ว โอ้โห เปิดหาอะไรกันแน่เนี่ย อ่ะ กดกดไปก่อนทุกคน ผมจะเอากล่องกบนะ ผมไม่เอาอะไรแล้วนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ผมก็พอนะครับ ชีวิตนี้ <laughs> อีกสองครั้งสุดท้าย ไป พอทุกคน ไม่ ไม่เอาละ ไม่เอาละ นะ ลุ้นกบนะ กบไหนก็ได้นะครับ เออ อันต้านะ ผมจะได้ปั้นเดจิสักที ในสุดเดจิผมก็จะไฮเปอร์นะ <laughs> เปิดหากบหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเค ผมโง่ยังไงที่ไม่เอากบแต่แรกนะ โอ้ หาทุกคน โอเคเดนจิเราเป็นร่าง Ultra Max เรียบร้อยนะครับเราก็จะสลับเป็น Hyper Max จะได้มีความสามารถนะตัดแร่นะครับ จะได้ hyper สองตัวสักทีเออ มานะครับผมที่ผมก็ม่วงสองตัวน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ เกียร์เราไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ยได้บอลมืดว่ะทุกคนแม่ อ่ะไม่ได้ก็ไม่ได้วะผมเสียตัวไปเกือบครึ่งอ่ะไม่ได้หาเหวอะไรมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูอยากได้จริงๆกดไปตั้งสามสิบรอบแล้วเนี่ย โอ้ยชิบหายละ เอาไงดีครับเนี่ยอ้อ โอ้ชีวิตชีวิต อีกห้าครั้งแล้วกัน <laughs> เฮ้ยมันเหลือสองร้อยอ่ะ อยากได้จริงๆเว้ยทุกคนผมไม่อยากอยากได้มากอยากได้จัด ความอยากได้เขาครอบงำชีวิตจิตใจ โอ้ my god นี่มันจะบานปลายเพราะมันเป็นอย่างนี้ไง เกมมันเอามาล่อซื้อเออเรทอย่าง เรทมันเท่าไหร่วะเนี่ยมันดูได้ไหม ดูได้เหรอ ดูได้ปะวะ อืมได้อยู่นะเนี่ย เออมันได้อยู่นะ ได้อยู่นะคุณ เอาไว้ก่อนไหม อืม เอาก่อนไหม โอ้ไม่ขี้เกียจหาว่ะเอามันมาแล้วก็หาไปเถอะทุกคน เอาถึงมาแสงโสมเลยก็ได้นะ อืมไป จัดไป แม่งรีเกมแป๊บหนึ่งทุกคนไม่ออกเลย ผมรีเกมแป๊บหนึ่ง ผมอยากได้มากอะตอนเนี้ย ความอยากได้ความงำ โอเค ผมเหลือร้อยตัวผมพออะเอาดิ นี่จะพอจริงหรือว่าความโลภกันกันเล่นการพนัน <laughs> ไอ้ห่าวาวแสงโสมมาทำไมวะเนี่ยขอตัวไหนก็ได้เก้าดาวได้ไหม โอ้โห แม่เหมือนกะเกลือแน่นอนเลยช่วงนี้ ผมก็ยังดันทุลังเปิด นางอันต้าทุกคนผมรีไอดีไปหนึ่ง ใช่ดีดีรีเกม เออ เออเก้าดาวมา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  นี่แหละที่เราต้องการ โอ้ยโรบี้เราก็เหลือแค่นี้ตัวกาชาที่เราเก็บมา ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับโง่จริงๆแทนที่จะไปเปิดโคลโบนะ อืม ก็ลงทุนไปมา ไปครับ ช้าดีกว่าทุกคน กดเร็วไปก็ไม่ได้กดช้ามันก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ไปโอ้โห เจ็บจี๊ดจริงๆ โอ้ลองเปิดตู้นี้ดิอ่ะ โอ้ยเปิดได้เปล่า ได้มาแล้วกูจะทำไงต่อดี โอ้ยไม่ได้อะไรหรอก ฮะ ไม่เห็นแม้แต่ตัวแสงมืดทุกคนเอาจริงมีตั้งสี่ตัวไม่ให้กูสักตัว สี่ตัวหนึ่งโอกาสได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันไม่ให้ผมสักคน ตัว ผมจะเปิดสลับกับตู้นี้แล้วกันนะเผื่อจะได้บาวตัวนี้ด้วย มันไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก จะได้ลบความเสี่ยงการเจ็บจี๊ดทุกไป ไว้อีก มาครับผมทุกคน ตัวน้อยนิดของไอดีผม อือหือ ไม่เห็นแม้แต่เงาครับผม มึงให้บอยผู้ปั่น <laughs> ดับบอยผู้กันกูก็ได้นะเพื่อน สงสารเด็กน้อยตาดำๆหน่อยดิ โอ้มองมองมองอะไรไง ผมวานปลายถึงการันตีไหมเนี่ย กล่องเลือกอะ โอเค ทีเล็กไทเกอร์ เดี๋ยวก็บานปลายไปเปิดเกียร์อีกว่าไม่มีเกียร์เล่นนะครับ อืมไอดีนี้ โอ้โห เจ็บจี๊ดจริงๆครับผม แม่งไม่เห็นไม่ได้เงาเรนเจอร์เลย เวลาคนเขาอยากได้นี่ไม่มานะ ก็เข้าใจมึงใส่มาในตู้ไหมเนี่ย อ่ะผม ผมเอาตั๋วมาก่อนแล้วกัน สุดท้ายแลกตั๋วหมดมันก็ไม่ได้อะไรอีกแล้วนะครับ แต่ตู้กลมอ่ะมันแลกได้ตลอดอ่ะทุกคน ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าเอา กบแดงออกไปได้ไหม ให้รุ่นแค่กบอัลต้าไฮเปอร์นะครับ ตัวผมลดลงเรื่อยๆเลยว่ะ เอ๊ะหา มีแต่ตัวไม่ให้กูย่อยนี่หว่า โอ้โห จี๊ดถึงซวง โอ้โห มา จัดไปโอ้ใส่ให้หมดเลยนะ เอ้า โห เอาดิไม่ยอมด้วย ไม่ยอมกูต้องให้ได้ได้ให้ได้ บานปลายช่างมัน ตัวอะไรก็ได้ให้ผมหน่อยดิโอ้โหไม่มีแต่เงาเลยไม่มีไม่แต่เงาเลยเว้ย อ่ะโอ้โหตัวต้องเหลืองนึกว่าไอ้บาว ไม่ใช่นะครับตัวหาอะไรไม่รู้ไป หืม เจ็บจี๊ดจริงรอบนี้ผมบอกเลยไอ้นี่ตัวที่สามเลยคิดดูทุกคน ไอ้ห่ามึงบัฟตัวนี้ตัวเดียวหรือเปล่า ตัวอื่นมึงไม่ใส่ในตู้หรือเปล่าเฮีย ไป อีกสองรอบอีกรอบเดียว เราแลกได้อีกอันนึง โอ้โหเรียบร้อยนะ เกลือจัดบอกเลยสองร้อยห้าสิบตัวนะ ไม่ได้สักตัว ไม่สองร้อยห้าสิบด้วยเฮีย เอ้ามัน ผมว่าถึงการันตีได้นะ ผมไปลุ้นการันตีดีกว่าไหมควรเผื่อได้บาวแสงโสมอ่ะผมจะซัดไอ้ตู้นี้ให้หมดเลย แล้วผมจะไปลุ้นบาวแสงโสมนะครับเพราะว่าผมน่าจะได้ตั๋วเพิ่มนะครับ ช่วงกลางๆเดือน โอ้โหเฮียมาทั้งสกุลเจสสิก้า เอาผมซัดให้หมดเลยนะเพราะวาวมันก็เก่งอยู่นะครับ น่าจะช่วยทีมผมได้ประมาณหนึ่ง ช่วยเล่นด่านได้ก็พอใจแล้ว โอ้โหตัวบินมึงให้ตัวบินหนึ่งก็ได้นะผมจะได้ปั้นตัวบินมาเล่นอ่ะพี่ชาย โอ้โหไอ้ไอ้นี่มันมาอยู่ในตู้ได้ไงวะเนี่ย ได้กล้ามเวนเนี่ย โอ้โห เกิดจะหัด ผมบอกเลยเจ็บจี๊ดรอบนี้นะครับโอ้โหตัวที่สี่มึงบ้าไปแล้วอุ้ยมึงนายเพอเออ มันพอมีทรงอยู่ไหม แต่กูดีใจดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย อ่ะ อ่ะยัดให้หมดเลย ซัดให้หมดเลยครับผมจะได้ล่าไอ้นี่เรื่อยๆนะครับ ผมจะล่ามันเรื่อยๆเลย ผมบอกเลย ผมบอกเลยว่าผมจะ ล่ามันเรื่อยๆเรียบร้อยแปดสิบเอ็ดครั้งนะครับโอเคผมจะหาตัวกระชากมาเปิดเรื่อยๆแล้วกันนะ ผลประกอบการที่ได้ก็โอ้โหโคตรเกลือ เกลือไม่รู้จะเกลือไงคุณคิดดูไอ้ตัวห่าเนี่ยมันมีสี่มันมาสี่ตัวทุกคนดูดิโอ้โหคุณจะบ้าตาย โอ้โห เกินไปเพื่อนเกินไป ก็ไอดีผมแม่ไม่ได้เกิดแน่เลยว่ะโคลโบ <laughs> เอาไงดีวะโคลโบต้องไปเอาหน้างานเลยเอา กาชาได้มาก็พยายามเปิดให้ได้ อยากได้บอสจริงๆนะครับ อยากได้จริงๆเข้าใจฉันด้วยอันนี้สิบตัวได้สุ่มสองครั้ง เออ ถ้าเตะวิ่งจบอีกก็น่าจะได้สิบตัวนะครับ สองครั้ง ก็เป็นแปดสิบห้าครั้งครับ แล้วก็จากที่อื่นเกมน่าจะแจกเพิ่มนะ เออ ในนี้อีกห้าครั้งเว้ย อันนี้ก็เป็นแปดสิบหกครั้งเว้ย เออ อ่า แล้วมันทำผมแสบจริงๆนะครับ แผลนี้ไม่ลืมแน่นอน มาดาวินชีเราเป็นร่าง หนีเรียบร้อยมาเพื่อน จัดไปดาวินชีลูกรัก รอไปต่อไวดีกว่า มีอะไรที่มัน ดีกว่านี้ไหม หกเอ็ด หกสอง หกสองน่าจะดีนะครับ โอ้โห ไม่มีที่อัพเลยว่ะ นี่ดีกว่ามีไหมครับ สามเจ็ดเปอร์ สามเจ็ดเปอร์ไวอยู่ ตัวฟรีมันใช้ดีจังวะ ไป ขอใช้รูบี้เลยขี้เกียจ ขี้เกียจรอ มา จัดแน่นอน นี่เราชีเราก็จะปล่อยตัวไวขึ้น เป็นห้าวิเลยนะครับก็อันนี้ใช้ดีไหม มันบางนะครับ บางมีแค่ต้าน skill ไม่มีหลบ skill เราก็ถอดไปนะครับ หาเป่าดีๆมาใส่ให้เขาไป มีที่อัพไหม มีไหม มีอยู่ครับทุกคน ตังค์เหลือเฟือๆนะตอนนี้ ใช้นี้แล้วกัน ค่าสูงสุดละนะ ผมจะเอาบาวแสงโสมนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ไอ้สองตัวบาทนั่นที่มันอยู่กับบาวแสงโสม โอ้โห โคตรเกลือเลยนะ ตัวมันไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้รูบี้ยัดก็ได้นะ กี่ทีวะ ยี่สิบทีใช่ไหม ประมาณสามทีนะ ประมาณเก้าร้อยรูบี้นะ โอ้โห แต่ผมไม่ใช้รูบี้ดีกว่านะครับ ผมจะพยายามเอาตัวกระชายยัดนะครับ ถ้ามันไม่ถึงจริงๆ ผมจะเอารูบี้ยัดนะ ตอนช่วงสุดท้ายนะครับ ผมว่าน่าจะได้ประมาณเก้าสิบกว่าๆนะ ถ้ารูบี้ยัด ไม่เท่าไหร่ น่าจะครั้งเดียว แล้วที่ผมคำนวณนะครับ ได้ลงทุนแล้ว ขนาดนี้แล้ว ต้องจัดให้คุ้มเว้ย ที่อย่างนั้นก็ได้เบาเออมูในอำเภอมานะครับ เอามาเล่นได้นะ แต่ไม่มีตัวบินนะดิ ทำอะไร <laughs> ทำไงทีนี้ ตัวบินผมไม่มีเว้ย คุณคิดดูผมเปิดหาตัวบินแบบ เอ่อ ตู้สิบเอ็ดปีก็แล้วอ่ะ เออ ไม่มีเลยอ่ะ มีแต่ตัวบินกลางๆอ่ะ เออ มึงให้อะไรก็ได้ตัวนึงอ่ะ ผมจะได้ปั้นมาเล่นเพื่อนรัก เกมไลน์เรนเจอร์ ทำงี้ได้ไงวะ อันนี้ออกแล้วกันนะ damage มันไม่ค่อยแรง ดาวินชีใส่แทนหรือเกณฑ์ ตัวกันบิน อยู่ไหนตัวกันบินอยู่ไหนจ๊ะ โอ้มูลผีจีน ผมเอามูลผีจีนมาเล่นแล้วกัน ไอตัวนี้ยิงอะไรไม่เข้าเลย ไม่เข้าสักอย่าง โอ้ยหนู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 ใจเย็นครับพี่ ก็ผมก็มาเปิดให้ทุกคนดูประมาณนี้ทุกคน แต่ผมไม่ใส่ดีกว่า เพราะว่ามันมันเปลืองนะครับ โอเค ไอ้กบนี้ดีกว่าผมเก็บมาเยอะนะ เพราะว่าผมจะเอาสองไอ้พวกนี้มารวมกันเอา ห้า บี นะครับ เป็นการลงทุนนะ กดรับรูบี้ก่อนทุกคน เออ เก็บรูบี้ครบ เจ็ดพัน ดีกว่า ผมจะไม่เปิดเกียร์นะ นะ เกียร์ผมนี่กัดใจ <laughs> กัดฟันไม่เปิดเลย กั้นใจครับ กั้นใจ เพราะว่า เรามีรูบี้น้อยนะครับ กว่าจะเก็บได้ ตอนนี้เก็บได้ยากแล้ว สิบห้า รูบี้พอดี ห้าพันแล้วเว้ย รูบี้เรา ห้าพัน แล้วทุกคน อ่า ไอ้นี่ออกไป ตัวผมเยอะนะ ตัวฟรีอ่ะเยอะ เกียร์ไม่มีใส่อีกแล้ว โอ้ย ต้องอัพอีกแล้ว โอ้ย มีเกียร์ใส่เลยนี่เนี่ย อ่ะ ใส่ไปก่อนแล้วกัน ผ้าไหนที่พอดูดีวะเนี่ย รองเท้า โอ้ย ไม่มีที่อัพเลย แล้วมันจะเก่งไหมเนี่ย อ้าว ใส่อย่างนี้ไปก่อนนะ พี วี พี ไปก่อน อ่า ทุกคนมาตี พี วี พี กันทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ลีกทองสอง เอ้ย ทองสามนะครับ ซึ่งโอ้ย ลีกค่อนข้างจะต่ำนะ ไม่รู้จะจบทองสองนี้หรือเปล่านะ สัปดาห์นี้นะครับ ทีมผมไม่ ไม่ได้เรื่องเลย มีชิองไอ้เหี้ย โอ้ ใส่เกียร์อย่างตึง ไทจิ เดนจิ พูดผิด โห ลองดูไหม เวลคงไม่ค่อยเยอะนะ น่าจะไหวอยู่ ถ้าเวล เอ่อ ตำนานยังไม่ไหวนะ ตัวเขาเปิดตัวไวมาก แรกก็เร่งเด้งโคตรไว โอเค เปิดตัวกันบินไป ไม่รู้จะกันได้หรือเปล่า แต่บินเขาไม่โหดนะ เป็นบินพลังนะครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย ทำไมมันโหดจังครับเนี่ยบอล เอาหน่อยดีเพื่อน เอาเดนจิไฮเปอร์มาแล้วเนี่ย มาเราจะไม่ยอมแพ้นะครับ จังหวะนี้ โอเค น่าจะไหวอยู่นะ จากสายตา ตีหน่อยตัวกันบิน ตีให้เข้าหน่อย โอ้มันตีไม่เข้าเลย มันโดนยิงตายด้วย ช่างมันนะตัวกันบิน โอ้ยผมพัดก่อนเราจะพัดกลับปะเนี่ย ช่างมันแล้วกัน ด้านบนน่าจะตีเราไม่ค่อยเข้านะ ตีหน่อยตัวกันบิน เออเรียบร้อยชนะได้ มาครับ เราใช้ดาวินชีแล้วน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ แต่ผมก็อยากได้อันนั้นอยู่ดีว่ะทุกคน โอ้ยเกียร์มันดูตึงๆไงวะ เฮ้ยแต่ power บางเดนจีอย่าง <laughs> โหเดนจีพรสวรรค์บวกหนึ่งด้วยโอ้ จะไหวกับเดนจีไหมเนี่ยเราจะฆ่าเดนจีตายไหม โอ้ยอ่ะลองดู ลองดูไม่รู้ไม่เสี่ยงนะ เดนจีตายไหมนี่เพื่อนเดนจีเราบางนะเพราะที่ผมใส่เกียร์ไม่ไม่ไอ้นั่นนะไม่ดีเท่าไหร่ ว่าโอ้ใจเย็นพี่กดแช่เลยเหรอ เกินไปเปล่าเกินไปหมุย ไม่ปล่อยมันโหดจังวะทุกคนวันนี้ บอลโหดมากทุกคนดูดิ ดูดูดิ แม่ แม่โหดเกิน วันนี้มาติดคอมโบนะ นี่เบลเท่าเท่ากันนะปล่อยตัวโคตรไว โอ้โห เอาผมใช้น้ำแข็งมาแล้วเหรอ โอ้โหใช้มาแล้วด้วยเฮีย แพ้นะเนี่ยทุกคน โอ้ปล่อยตัวอย่างไว ใครจะสร้าง <laughs> ใครจะชนะพี่ได้ครับผม พอพร้อมสู้ไม่ได้เฮียเออ ทำไมบอกมันโหดจังวะ เกมนี้ถ้าแพ้นะเลิกเล่นเกมไลน์เรนเจอร์บอกเลย เกมไลน์เรนเจอร์แม่งอวยจัด อวยบอท นี่โคตรไว แม่งทีมันนี่โคตรไวปล่อยตัวโคตรไวไวกว่านิ้วผม <laughs> เหมือนแบบออกมาแล้วป๊อปเลยนิ้วผมแบบตึ๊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 บกำลังคืบคานอ่ะเออ แม่งดูดิ ยังโหด โอ้ my god ผมจะเอารูบี้ไป เอาไปเปิดเกียร์ดีไหมเนี่ย ที่ผมยังสู้ใครไม่ค่อยได้เลยวะลีกแถวนี้ ยิ่งดูลีกแถวทองสองสอง สามอยู่เลย โอ้จังหวะนี้ตัวบินอย่างนี้หวานเจี๊ยบแน่นอนถ้าแพ้นะกูบอกเลยลบเกมทิ้ง power แค่นี้มันไม่มีโดนแน่นอนด้วยนะ เกียร์ตึงแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับผม เออยิงไปตัวบินมีตัวกันบินทัดไม้เว้ยมาดิ เอา เอาจบเลยเหรอเอาทีกูชนะก็ชนะง่ายเกิน โอ้อะไรวะเนี่ยเกมนี่มันเดาใจยากจริงๆอ่ะดิดาวินชีโดนแน่นอนไทจิ เดนจิผู้ผิดโอ้ยไหวหรือเปล่าวะเนี่ย power แม่งเกียร์อย่างสุด ลบร้อยตันร้อย ไม่ถึง ดาวินชีแม่งโดนแน่นอนว่ะ แต่เจอเรา เยอะกรอบไปมาลองดู เกมสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตยิงไปก่อนดิดาวินชีตายเลยโดนแชมเปญ ใส่ไปเพื่อนเออ แชมเปญเอาหน่อยฉีดหน่อยฉีดหน่อย ฆ่าให้หน่อยแชมเปญเออฉีดหน่อยแชมเปญฆ่าให้หน่อยฉีดหน่อยเอออย่าให้มันได้ออก skill อี power เนี่ย อย่างแชมเปญเขาบอกว่าไม่ตึงเขาบอกเลย ท้าไปใช้ประโยชน์ดีมากแชมเปญบอกเลยทุกคนอ่ะมามาตามกันนะ เรา combo combo สร้างกลุ่มด้านหน้าบ้านเรียบร้อยตัวนี้ไม่ได้เดินตัวตัวน้อยเรียบร้อย ทรงน่าจะขึ้นได้อยู่นะ เพราะวันนี้มันเพิ่งวันศุกร์ตอนตอนเช้านะครับ เรารอให้มันถึงช่วงเอ่อ ตอนไหนวะเนี่ยพูดอะไรวะ ว่ามันปิดลีกวันอาทิตย์ไงทุกคน วันเสาร์อะเออนั่นแหละ ผมได้คะแนนเท่าไหร่แล้วแสนใช่ไหม ตีหนึ่งล้านเนี่ยเราได้แล้วเหรอกบสองตัว ต้องเล่นกี่ตาวะเนี่ยกบสองตัว มีอะไรให้ทำหรือเปล่าไต่หอคอย ไต่ไปแล้วด้วย โอ้โหภารกิจ ตีกิว มีด้วยนะกิววอล โอเคคลิปนี้มีประมาณนี้ทุกคนก็เล่นมา ทำคลิปมานานละ คลิปนี้ก็รันมานานละทุกคนก็ ไอดีผมเนี่ยเล่นมา ตอนนี้ก็ เข้าสู่ช่วง นี่นะ สามสิบห้าวันนะครับก็ถือว่าไอดีโตขึ้นมาระดับหนึ่งนะแต่ตัวกาชาหายไปเกือบหมด <laughs> ก็หมดแหละเออ ได้ตัวหายเหวอะไรมาไม่รู้นะก็คลิปนี้มีประมาณนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็บ๊ายบายครับทุกคน